6.14นะครับทีมสีน้ำเงินที่กลางตรงนั้นนะครับผม รับรางวัลนะครับ มอบรางวัลหน่อยครับมอบของรางวัลหน่อยแล้วก็
สวัสดีครับ แป้งสวัสดีครับ <laughs> พอได้ พอได้ครับ
แล้วต่อไป 5.3 นะครับทีมคุณโต้ครับคุณโต้
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
5 นาที
มาเดี๋ยวฉีด
กล้องอยู่แล้วกล้องอยู่แล้วโอ้โห เดี๋ยวนะพี่สีน้ำเงินรออยู่แป๊บนึงก่อนเมื่อกี้ พี่น้ำเงินเมื่อกี้ใช่ไหมรอแป๊บนึงพี่รอแป๊บนึงตอนนี้จะเหลืออยู่3ทีมแล้ว
<laughs> มาไว
ตอนนี้ ทีมแอดมินน่ะ ไม่ทำให้เสียชื่อนะทีมแอดมินได้รางวัลที่1นะ
สวัสดีครับ
3.23 นะครับก็รางวัลก็เป็นของทีมแอดมินเอากลับบ้าน
เดี๋ยวนี้ไว้หนวดนะเนี่ย
ของพี่ได้ 3.43 วินาทีโอ้โหเจ็บสิวมากเจ็บสิวมากรับรางวัลครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็มีของแถม
เติมมาเยอะนะวันนี้
วันนี้เอาตัวตื่นไหม
เติมมาเยอะ
คนละหนึ่ง
จอดตรงไหนดีครับผม
นี่จะมีรถบอสคันหนึ่งไง
ขอเชิญทีมที่สีฟ้าครับเมื่อกี้เราผม
สวัสดีครับผม
ให้ตัวฝาก
ต้อนรับสู่ งานแคมเปอร์บูรพาครั้งที่2ครับผม
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
สุดยอดพี่ ที่เหลือรับของรางวัลเลยครับที่เหลือรับของรางวัลเลย
ครับ สลับไหม โอ้ยยืนคนเดียวเลย สลับไหมสลับไหม สลับไหม
แถวนี้ไม่ยอมถอดรองเท้าเมื่อกี้พี่บอกแล้วถอดรองเท้า เขาเอาตกรองเท้าแตะเราไม่ใส่
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะ
สลับ
สลับนะอ้าว เมื่อกี้พูดแล้ว
สลับได้พี่
สลับนะต่อไปฝั่งนี้ก่อนโอ้ยใส่หมวกมาทั้งหมดเลยอ่ะ
ยังไงเฮีย
เมื่อกี้
โหดู bye bye คนถ่ายหมาเลย
ได้ครับ เอาเล็กสวัสดีครับอ๋อนั่งนี่เหรอ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ อ๋อนั่งนี่กัน แล้วก็ขายนู่นด้วยใช่ไหมครับ ขายถั่ว
ใส่เข็มขัด
ของชาเหรอ
ตกรอบ
อ๋อ
ใส่ไหม ไม่ใส่นะ
ได้ครับ
แล้วของรางวัลด้วยนะครับ
เชือกรอดนะพี่เชือกฟางรอดนะพี่รอด
สวัสดีครับสวัสดีต้นสวัสดีครับ
แถวพี่
ขายถั่ว ได้เลยพอได้
เอ้ย หยอกหยอกพี่อันนี้หยอก เอาปุ่มปิดเพลงเสียใช่ไหมครับ
ใส่เสื้อเลยไหม
ใส่เสื้อเลย
คน ใจร้าย คน ใจร้าย ไม่มีเยื่อใยคนเคยรักกัน ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณด้วยนะผม ฉันยังสงสัย เกิดมีวันใดใจหมดเรี่ยวแรง ที่เคยยอมทน ที่เคยสับสน มันมีเส้นแดง บทเรียนคงแพ้หากเกินเส้นไป อยากให้รักรักฉันข้างใน สิ่งรอบกายมองไปแค่ ผ่าน อยากให้รักนั้นหวาน
จาก จดจำไว้ตลอดไป หากที่เราจะไม่ได้ ร่วมทางไม่มีไว้วัน ที่เพื่อกัน เพื่อตายตลอดไป
สวยมากค่ะขอบพระคุณค่ะด้านหลังนะคะ
เพื่อกัน เพื่อตายตลอดไป
คนสุดท้ายช่วยกันดังๆค่ะสุดเสียงค่ะทุกท่าน
ไม่อาจทำให้ใจ ของ ไม่มีวัน ที่จะมี เราได้ไงเสมอเอาส่งเสียงให้ผมอีกครั้งเลยนะครับสุดท้าย จาก
โอ้ยหัวมือแล้ว
จากวันนี้จะมีเรา เราและจะจำไว้ ตลอดไป เราจะมีได้ อยู่ทางไม่มีไว้วัน เพื่อกัน เพื่อตายตลอด
ไม่เบาแต่เมื่อกี้เปียกแล้วนะคะ
เพื่อกัน เพื่อตายตลอด ไป ไม่ว่ากันใช่ไหม ก็คนมันใจง่าย ก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอขึ้นไปอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆถ้ารักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันต้อง มาเธอต้องรักให้เต็มรูปโลก เติมหัวใจเราให้พองใหญ่เติมหัวใจอย่างบอลลูนเอามาเติมรักจนเบ่งจนหัวใจพองสูบรักจนเบ่งจนหัวใจพองล่องลอย เอาไปกับความสุขล้นเพ โอ้โหมีไฟดอกไม้เย็นๆเลยฮะ สวยงามมากเลยฮะ เอามาเธอเธอก็มาเธอเติมรักให้เต็มลูกโป่งเติมหัวใจเราให้พองใหญ่เติมหัวใจอย่างบอลลูนมาเติมรักจนเปี่ยมจนล้นจนพองสูบรักจนเบ่งจนหัวใจพองล่องลอย ไปกับความสุขล้นเพ ปาราปา จะลอยบนฟ้าสวยงาม ปาราปา ปา จะลอยบนฟ้าสวยงามโอ้สุดยอด วันนี้ยินดีที่มาที่นี่นะครับ และยินดีที่ ไม่รู้จักทุกคนวันนี้เราจะรู้จักกันทุกคนวันนี้เลยนะครับ เธอ ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าเราความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร เป็นยังไงฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไหร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กันไว้รักมันปากหัวใจทำไม จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอยากทำให้รักแต่ไม่รักเธอสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาทำให้รักผิดชอบ ดังหน้าตางามเธอชอบพูดคำหนึ่งคำพูดซ้ำๆว่ารักเอาว่าอาจจะมาเจอด้วยหัวใจจำหน่อยอย่าไปให้เธอมองดูอย่าให้เธอเที่ยวไปก่อกวนชอบดวงใจคนเคยบอกใครบนโบ ขับไปด้วยรถญี่ปุ่นคันโตก่อนนอนต้องมีคนเจ็บพิมพ์บอกเธอว่านอนฝันดี ไออยากไปเหลือเกินรีสอร์ทดีๆในตัวเครื่องบินมาอย่างฟรีฟรีอยากไปที่มีรถไหลก็ตรงเข้าไปที่พาโรเวอร์ไก เอาว่าอย่างไรจ้ะ เรื่องความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยฝากในธนาคารเท่าไหร่ สาวๆนั่งข้างกันเต็มเลย เธอเงินไม่มีสักบาทในกระเป๋ากับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป กับคนคนหนึ่ง ให้ความฝันเราไม่กันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่เปลี่ยนไป ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าเธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอถึงใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบขอบคุณครับอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหนก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอต้องร้องไห้เพราะความรักของเรายังดีใช่ไหมในความฝันเรายังไม่ไกลใช่ไหมใจเธอนั้นมันยังไม่ก็เปลี่ยนไป เธอยังไม่มีสักบาทจะต่างกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป กับหัวใจของคนคนหนึ่ง ไกลจะปานนั้น ไม่อยากถามชื่อเธอส่งดอกไม้ให้กัน ได้รักสักวันยอมหมดเลย
เอาอกเอาใจรักกับฉัน มาออดมาอ้อนยากฉันรู้มันยังไงยังไงอยู่นะ อาปากเห็นลิ้นใหญ่ๆเฮ้ยเฮ้ย ต้องการอะไรเลยเปล่าต้องการแน่นอนทำเป็นมายิงโมเก้าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ
มาทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นมันก็พอรู้ทันก็มีแผนการ
แผนการอากาศตามันฟ้อง
รู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามันมีเลสในหัวใจคิดอะไรอยู่
ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ช่วงนี้ แต่ชอบท่าเต้นมากเลย มาแซวคุณพี่ด้านหลังสักนิดนึงฮึบฮึบฮึบ อาปากเห็นลิ้นใหญ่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 